ชมพูชมพูนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ และผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ หายไปนานนะคะ คิดถึง วันนี้ก็มาพบกับผ้าไหมที่เข้ามาใหม่นะ คือไปธุระมานะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มร้อยด้วย ไอค่ะ I love you นะคะก็ผ้าเข้ามาใหม่นะ เป็นงานสีย้อมสีธรรมชาตินะคะ ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อย คือไอนะ เสียงแหบเสียงแห้งนะคะ ลายประเช็ด วันนี้ก็มาเร็วหายเร็วเหมือนกันนะคะ มาแวบหนึ่งให้หายคิดถึงนะคะ งานย้อมสีธรรมชาติสวยมากค่ะ เขาจะออกเป็นแบบว่าสีชมพูเลยนะคะ แล้วเขาเรียกว่าลายกุมปรัง ลายกุมปรังนะคะ เขาจะออกสีชมพูนะคะ ย้อมครั่งนะคะย้อมครั่งลงโคลนนะคะ แล้วก็มีพวกเคพวกโพสอะไรด้วยนะคะ วันนี้เรามาพบกัน <laughs> คือคือมีมีทั้งน้ำมูกแล้วก็ไอด้วยเสียงจะแหบๆ ถ้าไม่ได้ยินบอกได้นะคะ คือคือตะเบงได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ กุมปรังค่ะ ปรังก็ปอปลารอเรือไม้หันอากาศงองูนะคะหกตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนคือย้อมสีธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ ผ้าไหมใครได้ครอบครองแล้วเอาไปนุ่งนะคะ รับรองมีเสน่ห์ทุกคนนะคะ แล้วก็ติดใจด้วยนะ จะชอบผ้าไหมทันทีเลยนะคะ ต้องมีสักครั้งหนึ่งนะ เกิดมาลูกผู้หญิงก็ต้องมีสักผืนหนึ่งนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีครอบครองนะคะ อันนี้เรียกว่ากลุ่มกุมปรังนะคะ ทักทายได้ค่ะ ย้อมสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ดูให้ดีนะคะ วันนี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนะ คือแม่ค้าก็ไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะ ไปธุระที่จังหวัดขอนแก่นมาก็รู้สึกว่าไอนะคะ อากาศร้อน เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวเย็น เข้าออกเข้าออกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้นิ่งแล้วนะคะ สีจะคล้าย สีจะคล้ายแล้วนะคะ ประมาณนี้ หกตะกอยยกดอกลูกแก้วสวยมากนะคะ ย้อมสีได้สวยและก็ทอสวยด้วยนะคะ ดูใกล้ๆอีกทีได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งรอโฟกัสนิ่งๆก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยสีชมพูหวานมากนะคะหวานละมุนเลยนะคะดูชุดแม่ค้าอ่ะชุดแม่ค้าก็สีชมพูแล้วเจออันนี้ สีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนด้วย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กลุ่มปรังนะคะ จำไปเลยนะว่าลายอะไรถ้าโทรมาหาแม่ค้านะคะ ถ้าสามารถซื้อขายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง นะคะ ลายนี้ปรังกลุ่มปรังนะคะปอปลารอเรือมหานอากาศงองูนะคะ ก็จำนิดเดียวเองนะคะไม่ยากเลยนะผ้าไหมเราต้องเรียนรู้ <laughs> เรียนรู้อย่าดูเฉยๆท่านอาจจะแบบ เอออะไรเงี้ยนะคะคือคืออาจจะ ซี เอฟ แบบเมามันขาดสติ นะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องจำบ้างนะคะหกตะกอค่ะนะคะย้อมสีธรรมชาติ แคปหน้าจอได้เลยนะคะถ้าท่านใดชื่นชอบนะคะ วันนี้จะมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว ต่อไปนะคะลายปะเช็ดสวยมากค่ะอันนี้ก็ออกชมพูม่วงๆนะคะ นี่ฮะ ผ้าออกจากกีนะคะประมาณนี้เลยนิ่มๆพริ้วๆเลยนะคะ หกตะกอยกดอกพริกไทยค่ะนี่ คือถ้าไม่รู้ก็ประเช็ดแล้ว นะ ประเช็ดคล้ายๆประเช็ดนะแต่เขาเรียกอะไรนะประเช็ด อีกแบบหนึ่ง <laughs> ประยุกต์ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็คือประเช็ดประยุกต์ ประมาณนี้เขาจะออกม่วงๆอ่อนๆนะคะม่วงๆอ่อนๆแล้วเขาจะเหลือบชมพูด้วยนะคะเหลือบชมพูด้วยเป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ หกตะกอยกดอกพริกไทยค่ะสอดริมบนล่างสวยมาก นะ ย้อมครามนะคะย้อมครามและลงโคลนด้วยนะคะอันนี้ชมพูนี่คือย้อมครั่งนะคะแล้วตรงนี้เขาจะออกเป็นแบบเหมือนเทาๆอะไรเงี้ยนะคะเออเหมือนเออสีมิ้นท์อะไรเงี้ยตรงเนี้ยนะคะต่อเขานะคะ ก็ อันนี้ก็คือจะลงครามนะคะลงคราม อ๋อพี่เสียงเบามาก สวัสดีค่ะพี่จิรภาสวัสดีค่ะ ไม่ค่อยสบายด้วยพี่ <laughs> ได้ประมาณนี้ ไม่ก็ไม่มี <laughs> นะสวยมากนะคะทอสวย อันนี้พี่จิรภาเขาก็เก่งเรื่อง เรื่องทอผ้าด้วยใช่ไหมพี่ วันนี้เราเจอผู้ผลิตมาดูด้วยนะว่าผลงานผลงานบ้านสวายส่งถึงเยอรมันแล้วนะคะขอบคุณพี่อรไทยนะคะ คือตัดเสื้อส่งไปถึงเมืองนอกแล้วนะคะงานบ้านสวายนะคะ นี่ฮะ สวยนะคะปะเช็ด ปะเช็ดแต่ว่าปะเช็ดประยุกต์นะคะปะเช็ดประยุกต์ สามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเส้นพุ่งและเส้นยืนย้อมสีธรรมชาติหมดเลยนะคะ ข้อดีการย้อมสีธรรมชาติคือทำให้เส้นไหมเขาเหนียวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่มีสีธรรมชาติครอบครองก็ก็ลองดูสักผืนหนึ่งนะคะวันนี้มาเร็วไปเร็วแหละเพราะว่าเสียงก็ไม่มีด้วยนะเสียงแหบไอนะคะพี่ ไอเลยตะบิงไม่ได้ ต่อไปนะคะลายโฮอันนี้ย้อมสีเคมีนะคะอันนี้ขอแบบร้อนแล้วกันนะคะ หกตะกอยกดอกพริกไทยนะคะ ร้อนเลยค่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้ให้โฟกัสมันมันชัดมันจะสีมันจะตรงความจริงนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยสีนะคะสาสามารถแคปหน้าจอได้นะคะแล้วก็เช็คเลยที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หนึ่งอันนี้ราคาร้อนค่ะ ตัวนี้ราคาร้อนเขาจะออกสีน้ำตาลทองหน่อยนะคะ สีน้ำตาล ประมาณนี้นะคะสวยผ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ <laughs> ผ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอันนี้เขาเรียกว่าลายโฮล โฮลเกียรติประยุกต์นะคะหกตะกอยกดอกพริกไทยค่ะ ลองดูได้ท่านใดที่ชอบสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลธรรมดาน้ำตาลนี้แบบเป็นประกายเลยนะคะเป็นประกายเพราะเขาย้อมสีได้อิ่มมากนะคะ ร้อนค่ะ แคปหน้าจอโทรถามได้นะว่าร้อนราคาเท่าไหร่นะคะประมาณนี้ นะส่วนใหญ่ร้อนก็จะไม่มีถ้าต้องเพิ่มอาบน้ำยาอะไรต้องเพิ่มราคานะคะคือราคาเขาจะเบามากนะคะ ก็ไปหาลูกค้าเอ้ยไปหาผู้ผลิตเลยนะคะนี่ฮะสวย ต่อไปนะคะ ไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านเก่าเก็บลายดาวกระจายนะคะดาวกระจาย ประมาณนี้ สามตะกอทอเหยียบห่อสอดริมบนล่างอันนี้หลายปีแล้ว สี่สิบปีแล้วนะคะเก็บอย่างดี เก็บแล้วแบบเอาไปชื่นชมทุกหกเดือน ไม่มีทางที่มดจะเกาะฉันได้อะไรประมาณนี้นะคะดาวกระจาย สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบงานเก่าเก็บนะคะเป็นไหมบ้านสามตะกอทอเหยียบห่อเป็นเจ้งซี่นะคะบ้านเราสามตะกอจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ นี่ค่ะมันจะมีเห็นไหมคะเขาจะมีเจี้ยนเหาะ มันจะมีลายอยู่ข้างในนี่เห็นไหมคะลาย สามารถดูได้ใกล้ๆนะคะ คือถ้ายังไม่หนำใจ ซี เอฟ ไปดูใกล้ๆเลยนะคะ สามตะกอทอเหยียบหอกบ้านเราจะไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะเขาจะมีลายฝังอยู่ในนี้เป็นยกดอกก้นหอยอ่ะที่ก็บอกก้นหอยนะคะ ประมาณนี้เลยและผืนนี้ก็เป็นงานเก่าเก็บด้วยนะคะ ดู เขาจะออกเป็นแบบ แดงเม็ดมะขามนะคะแดงเม็ดมะขามไหมบ้านเส้นพุ่งนะคะไหมบ้านเส้นพุ่ง ว้าวสวัสดีค่ะคุณครูคุณครูมาแล้วสวัสดีนะคะคุณครูสุทธิรักษ์ <laughs> คุณครูมาให้กำลังใจขอบคุณนะคะนี่ค่ะ มันจะเป็นไหมน้อยแล้วมันจะเบาๆมากค่ะคือ วันนี้เสียงเสียงอาจจะเบานิดนึงนะคะมาไม่เต็มร้อยเลยค่ะไปธุระมา แล้วก็ไอด้วย กลัวคิดถึงหรือก็เลยรีบไลฟ์เลยเนี่ยเห็นไหมคะแค่นี้เอง อันนี้คือแบบถ้าเกิดว่าซักก็จะเหลือนิดเดียวเลยนะคะ นี่แหละไหมน้อยของไหมบ้านนะคะ ก็จะมีปมน้อยมากนะคะผืนนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะคือสงกรานต์นี้เราจะไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วแบบอยากจะมีของฝากอะไรที่แบบสมน้ำสมเนื้อแล้วท่าน ยิ้มและภูมิใจนะคะต้องงานลักษณะอย่างนี้เลยนะคะคนวัยประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกสิบขึ้นเขาชอบแหละนะคะหกสิบเจ็ดสิบขึ้นชอบแน่นอนนะคะประมาณนี้ นะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ปีนี้เราจะไม่ไปหาท่านมือเปล่านะคนเราไม่มีใครมีอายุยืนร้อยสองปี <laughs> จะหานานมากนะก็ทำให้มีความสุขทุกวันนะคะ <laughs> ทำให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะจิตใจแช่มชื่นนะคะแคปหน้าจอได้นะคะ สามพันสองร้อย บาทนะคะ วันนี้ วันนี้จะมาแบบเร็วมากค่ะเพราะว่าคนขายเขาไม่ค่อยพร้อม <laughs> คนขายก็เซเซค่ะไม่ค่อยสบาย ไหมบ้านค่ะผืนนี้ไหมบ้านอันนี้งานทำใหม่นะคะ โฮลนกยูงนะคะโฮลนกยูง หกตะกอยกดอกลูกแก้วสอดริมบนล่างนะคะไหมบ้านนะคะ สวยเขาทอสวยนะคะ แบบคือเงาแวบๆนะคะเงาแวบๆเลย เห็นนกยูงไหมคะนกยูงอันนี้ตัวจะเล็กนิดนึงนะคะ นกยูงตัวเล็กค่ะ ไหมบ้าน อ๋อ พี่ไพรัตน์สวัสดีค่ะ พี่ไพรัตน์สวัสดีนะคะ <laughs> วันนี้หนูมาเร็วแล้วพี่หนูจะกลับเร็วด้วยนะคะนี่โฮนกยูงนะคะสวยมากผืนนี้ ท่านใดสนใจเบา ไหมบ้านทอสวยย้อมสีได้อิ่มนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะคนที่ทำนี่คือระดับเซียนนะคะเก่ง คืออยู่ในวัยที่อายุเขาไม่ค่อยเยอะแต่ทำเก่งนะคะ ขอราคาเบาอันนี้นะคะทักแชทแล้วกันนะคะ ทักแชทแล้วกันพี่เพรัสขอบคุณนะคะหัวใจรัวๆเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเป็นแบบไหมบ้าน นะไหมบ้านก็ ทำยากอยู่นะ เราจะต้องแบบคัดที่เป็น คือมันมีมีมีปมมีอะไรเงี้ยเราต้อง เอาปมออกอันนี้มันจะอยู่ในระดับเกรด ระดับอะไรนะไหมน้อยอ่ะไหมน้อยไหมบ้านเพราะมันมีไม่มีปมอ่ะนะคะมีก็น้อย เนี่ย นะคะอันนี้ เบาค่ะ เบาถ้าใดสนใจทักเลยนะโฮนกยูงนะคะคือแบบพอทักมาฮัลโหลศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ท่านจะต้องตะครุบทันที จริงๆนะฮะ นี่ฮะ แคปหน้าจอได้ ลายโฮนกยูงนะคะนกยูงนกยูงไม่ค่อยใหญ่เดี๋ยวเชิงเป็นเขาเรียกอะไรปากการุยนะคะนี่ฮะ ปากการุยนะฮะ ยังไม่จบนะคะ นี่ก็เป็นย้อมสีธรรมชาติอีกผืนหนึ่งที่ทอสวยมาหกตะกอยกดอกลูกแก้วแล้วสอดริมด้วยนะคะ เบาค่ะเบาคือเนี่ยลายลายขอประยุกต์อะนะคะลายขอประยุกต์แต่แต่ดูออกยากอยู่นะ เห็นไหมคะ ชมพูชมพู นะฮะ ชมพูชมพูสวยนะคะ สวยค่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะย้อมสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะลายขอ ประมาณนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะราคาก็ไม่แพง สวยมากนะคะย้อมสีธรรมชาติได้นุ่งแล้วแบบโอ้โหธีมนี้ งานแต่งนะคะตอบโจทย์ได้เลยนะคะมันจะออกแบบเหลือบชมพูนะคะ เพราะว่าลงคลั่งแล้วลงโคลนแล้วก็ จะมีอีกตัวหนึ่ง จะมีประโคดด้วยนะคะมีประโคดนะมีเขียวมีลงเขาเรียกอะไรคะลงลงใบไม้นะคะลงใบไม้ เขียวนี่ไม่จำเป็นต้องลงใบไม้อย่างเดียวนะคะ เคแก่นขนุน ลงโคลนก็ออกมาเขียวได้นะคะแล้วแต่ นะคะคือเทคนิคการทำแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติของงานของเราอย่างเช่นลงโคลนอ่ะเราก็จะเอาไหมมัดหมี่ใช่ไหมคะไหมมัดหมี่มาลงโคลนเลยไม่ไม่ได้ว่าเอาผ้าทั้งผืนมาลงอะไรเงี้ยนะคะคือตอนที่เป็นเส้นไหมที่เรามัดอยู่เราลงโคลนตอนนั้นนะคะเสร็จแล้วพออะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราถึงจะเอามาทอนะคะ ก็ก็ก็เทคนิคไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละพื้นที่ทีนี้ก็ถึงตาท่านที่ว่า เออแบบไหนสวยกว่ากัน ดูหลายเพจจัดแบบไหนสวยกว่ากันต้องลอง ซี เอฟ ดูนะคะว่าว่าแบบไหนเข้าตากรรมการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องลองมาใช้แน่นอนนะคะ ลองใช้ลองซักนี่ท่านจะชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแคปหน้าจอได้นะคะขอราคาเบา <laughs> ราคาเบาอีกแล้ว นะ เอ่อผืนนี้ ผืนนี้ยังอยู่นะคะก็ มีจองแล้วหลุด <laughs> มีจองแล้วหลุดราคาเบาเหมือนกันนะเหลืองย้อมสีธรรมชาตินะคะเขาจะย้อมแบบสามสไลด์อ่ะนี่นี่แล้วก็สามอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ พี่ไพรัตน์หัวใจรัวๆนี่ค่ะเห็นไหมคะผักกาดตรอปนะคะผักกาดตรอปดอกมะเขือเห็นไหมคะ หลุดจองค่ะหลุดจองสี่เมตรเลยนะคะงานนี้สี่เมตร ก็เบาอยู่ราคาเบานะคะ เนี่ยสวยนะคะสวยจริงๆ เนี่ยนะคะ เบาเบากับร้อนบางทีราคาก็เฉียดกันนะคะ <laughs> ร้อนนี่แบบชัดเจนที่สุด อันนี้ราคาเบานะคะนี่ฮะ เหลืองนะคะออกสีเหลืองสวยนะคะ ตัดชุดนะคะตัดชุดงานสี่เมตร เดี๋ยวต้องถามท่านก่อนนะคะแคปหน้าจอได้นะคะถามโทรโทรถามได้อันนี้ลายดอกมะเขือนะคะย้อมสีธรรมชาติก็บอกว่าดอกมะเขือย้อมสีธรรมชาติแล้วกันนะคะมันจะเป็นสไลด์สามสีนะคะสไลด์สามสี อ๋อคุณลูกสาวมาแชร์ขอบคุณนะคะคุณลูกสาวนะคะแคปหน้าจอได้นะคะ ดอกมะเขืออีกแล้วครับท่านอันนี้จะย้อมครามนะคะ ย้อมครามลงคลั่งและลงโคลนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์โอ้ไม่ใช่สไลด์ขออภัยค่ะเขาจะเป็นเชิงบนเชิงล่างเห็นไหมคะพี่ดูนะ ถ้าผ้าอบแล้วมันจะพลิ้วอย่างนี้แหละ พี่ดูภาพสี เอ่อเทียบได้นะคะ แล้วถ้ามาจากกี่ล้วนๆแบบไหน <laughs> อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กี่ล้วนๆก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย คือผ้าก็สวยคนละมุมนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะว่าว่าคือท่านชอบแบบไหนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ให้ให้เทียบได้บางคนชอบว่าโอ้ยอาบอบแล้วมันลื่นอะไรอย่างเงี้ยอาบแล้วมันลื่นนะคะสวยงามมากขอบคุณนะคะพี่คุณครูคุณครูสุทธิรัตน์นะคะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ความจริงมันเจอตอนที่เรา นุ่งแล้วเราเอาไป ไปซักเองนั่นแหละเราจะชัดเจนเรื่องเส้นไหมมากที่สุดนะคะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เทียบดูได้นะ นี่อันนี้อบพริ้วๆเป็นไงฮะรูปภาพสวยไหมเออความจริงก็สวยจริงนะคะออกจากกีแบบนี้ นะคะมันจะดูแบบ ยับยับนิดนึงนะคะ อิสรพรพี่อิสรพรสวัสดีค่ะนะคะได้หุ่นขวามือ สีฟ้าหรือเทาคะ สีเทาค่ะนี่ขวามือเนี่ย นี่ค่ะ สีเทาค่ะเป็นงานใหม่ควบสิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาให้ดูนะคะเอ่ออันนี้ก็ จะออกเป็นสีแบบเหลือบม่วงๆเนาะ นะคะย้อมสีธรรมชาตินะคะทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนดอกมะเขือสวยมากขอบอกนะคะนี่ค่ะ ดอกมะเขือบ้านสวายต้องเป็นแบบนี้นะคะมันจะมีอยู่กี่แบบคะนับเลยในนี้ เอ่อเนี่ยนับนับไปเลยนะคะ สามสี่แบบมีแล้วแต่เขาหนึ่งสอง อันนี้ได้สามแบบนะคะสามแบบจริงมันมีสี่แบบนะคะ เชิงบนเชิงล่างแล้วก็สอดริมด้วยอันนี้หกตะกอนะคะดูตรงนี้ ยกดอกลูกลูกแก้วด้วยเห็นไหมคะ นี่แหละนะคะและสอดริมด้วยนี่แหละงานผ้าไหมจะต่างตรงนี้นะคะความสวยงามของเขาเพราะว่าเป็นงานฝีมือแล้วทอด้วย กี่โบราณนะคะเป็นงานไหมมัดหมี่นะคะ บ้านสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเห็นไหมคะ ปากกาตรับ เราทำดอกอะไรสวยที่สุดดอกมะเขือนะคะ <laughs> เป็นประจำชาติเป็นประจำชาติสวาย <laughs> เอะอะนะคือคือเหมือนเป็นพื้นฐานที่ว่านักเรียนที่เป็นมัดหมี่นะต้องมัดดอกมะเขือได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะคือมัดสวยจริงๆนะถ้าเทียบที่อื่นสู้เราไม่ได้นะคะ เข้าข้างตัวเองนิดนึงนะอันนี้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทย้อมสีธรรมชาตินี่พี่ก็ดูอันนี้เป็นงานแปดตะกอของคุณยายรามนะคะท่านใดสนใจงานของคุณยายรามไว้ครอบครองอันนี้เป็นลายโคเกียรติประยุกต์นะคะซึ่งไม่มีช้างไม่มีสัตว์นะ คือหนูจะเคยมีสัตว์อยู่แต่อันนี้ไม่มี นะคะคือมาใหม่มาใหม่นะคะของคุณยายรามถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะก็ เดี๋ยวพี่อิสรา พี่อิสราพรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูยกให้ดูนะคะเนี่ยท่านใดที่ ยังไม่มีครอบครองนะคะแปดตะกอเป็นอย่างไรนะคะนี่เห็นไหมคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านับปมตรงนี้นะคะอันนี้คือยกดอกลูกแก้ว สอดริมเขาสอดริมให้ด้วยนะคะสีกรมนะคะสีกรม ไม่มีสัตว์เลยนะคะ ไม่มีช้างไม่เห็นไหมคะ เนี่ยเหมาะมากท่านใดจะเอาไปตัดเสื้อนะคะสีกรมนะคะลายแบบนี้มีแล้วหรือยังนะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ นะคะสวยงามมาก อันนี้แปดตะกอนะคะสามพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ คอสวย พี่พี่อิสราพรนะคะไปหรือยังหนอนี่ค่ะ พี่อิสราพรนะคะเคยใช้ผ้าไหมบ้านสละสวายหรือยังคะ นี้เป็นงานไหมควบสิบห้าค่ะเขาเรียกว่าลายประตูวังประยุกต์นะคะ ลายประตูวังประยุกต์เอ่อหกตะกอยกดอกลูกแก้วใช้ไหมควบสิบห้านะคะ นี่ค่ะลายประตูวังประยุกต์เนี่ยสีเทาค่ะ เอ่อสองเมตรนะคะ ดูเชิงนะสวยไหม สวยมากนะคะ คือเจ้าภาพต้องแจ้งเกิดเลยนะคะงานนี้ <laughs> ธีมสีเทา งานแต่งนะคะก็จัดเลยนะคะ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นไหมควบสิบห้านะคะเป็นไหมควบสิบห้า เราดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ได้ตานกยูงน้ำเงินสีไม่ตกนะคะท่านไม่ต้องกลัว นะคือคือลักษณะการออกแบบและลายและสีมันดูหรูหรามากนะคะ ดูหรูจริงนะคะเรียบหรูดูแพงแล้วก็แพงจริงนะคะ แปดพันห้าร้อย บาทเออถ้าอยากได้ก็ แจ้งรับเลยนะศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หนึ่งนะคะปรื๊ดเลยนะคะ ประมาณนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนจ่ายได้ <laughs> ออมได้ค่ะพี่ต่อไปสีกรมท่า อ่า อะไรนะราชรถม้านะคะราชรถม้า สีกรมท่าราชรถม้าแล้วมีหน้านางชายคลุยแวบดูนะคะสี แนวแนว สวยมากอันนี้เขาไปอบมา <laughs> ก็เลยพลิ้วพลิ้วตอนแรกมาก็เหมือนโฮลเมื่อกี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะนี่ มีนกมีปราสาทนะคะแล้วก็มีช้างมีม้าราชโอ้เขาเรียกราชรถม้าเออราชรถม้านะคะ เห็นไหมคะม้าแล้วก็มีราชรถนะคะ คือชีวิตนี้ก็อยู่แล้วนะคะตำแหน่งขึ้นชัวร์ๆ เนี่ย ก็คลุมได้นะคะสีกลมนะคะอันนี้เป็นสีกลม คือเราทำ ถ้าบอกว่า ตัว original นะคะกลุ่มเรา เนี่ยราชรถม้าน่ะกลุ่มเรามัดนะ คนมัดก็กลุ่มเรานะคะแล้วก็คนย้อมกลุ่มเรา ลำเยอะๆแบบนี้ลักษณะงานอย่างนี้น่าจะมีที่เดียวนะคะที่บ้านสวายแต่ต้องเป็นงานหกตะกอนะคะ หกตะกอแปดตะกอแต่ถ้าห้าตะกอเขาอาจจะประยุกต์จากของเราไปทำก็ได้เพราะว่าบ้านเราจะไม่มีห้าตะกอนะคะจริง เนี่ยตัวแม่นะคะตัวแม่ต้องที่นี่จริงๆนะคะถ้าหกตะกอหกตะกอยกดอกลูกแก้วสอดริมบนละ เออสอดริมเออสอดริมด้วยค่ะนี่เห็นไหมคะ มีหน้านางชายคลุยค่ะนี่ค่ะ ราชรถมานะคะ เหมาะสำหรับตำแหน่งราชการมาก คือคือแบบถ้าให้เป็นของขวัญคนอื่นขึ้นเร็วนะคะ <laughs> ตำแหน่งขึ้นเร็ว <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณวิจารณญาณในการรับชม <laughs> คุณครูคุณครูจิตรรัตน์แบบขำขำไปเลยนะ <laughs> แม่ค้าติ๊งตอง นะคะ สวยนะคะเนี่ยประมาณนี้แหละนะคะอบรมทีก็พกไปเลยนะคะ เราพกแต่อย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าฝนจะตกหนักแล้วจะหนาวอะไรนู่นนี่นั่นแต่ฝนไม่ตกสักทีนะคะ ฝนไม่ตกสักทีร้อนอยู่เนี่ย เกิดเป็นไข้แล้วเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น นะคะประมาณนี้สามพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะผืนนี้สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ออมได้นะคะออมได้สีกรมท่านะคะคือเราทำหลากหลายสีอยู่นะคะเช่น สีแดงเม็ดมะขาม แล้วก็สีกรมนี่เพิ่งทำนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแดงเม็ดมะขาม นั่นนะคะแล้วก็สีเทานะสีเทา อุ้ยลำหนึ่งมันเยอะมากคนที่เขาล้างอ่ะ มันเมื่อยแขนเลยค่ะคือต้องมัดเยอะอะลำมันเยอะด้วยแล้วก็มัดทีต้องหลายผืนนะคะ แล้วเมื่อยแขนมากก็สงสารระดับคุณยายมีระดับคุณยายทำนะ กับคุณยายถ้าหมดยุคนี้ก็คงเราคงนะท่านไหนที่มีผ้าไหมอยู่ก็ยินดีด้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะราชรถม้านะคะ แคปหน้าจอได้ เอ่อแล้วก็มีย้อมสีธรรมชาติเป็นโฮช้างนะคะนี่ฮะงานระดับระดับของเขาเลยนะคะกลุ่มเดียวกัน หกตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะย้อมสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ อันนี้เขเขาลงเยอะเห็นไหมคะ มันจะออกเหลือบเหลือบ เหลือบเหลือบอะไรอะคะมันชมพูอยู่ก็จริงแต่มันจะออกเหลือบเหลือบเหลืองเหลืองนะคะ ออกเหลือบเหลือบเหลืองเหลืองตอนนั้นน่ะลงเขเยอะมากแล้วมันสวยสวยทีนี้คนทอนะมีปัญหาเรื่องแสบตานะคะเพราะฉะนั้นต้องลดเขลง คืออุปสรรคก็มีนะคะในการทำ นะคะ ก็สวยนะคะ มันจะออกชมพูชมพูเหลือบเหลืองนิดนึงมันจะมีเขียวแจมด้วยย้อมสีธรรมชาติหมดเลยนะคะ พริ้วๆอย่างนี้นะดู เนี่ยเห็นไหม สีมันยังไม่ชัดมันจะเป็นอย่างนี้แหละอ๋อตอนนี้สีต้องรอให้โฟกัสชัดนะสีมันจะชัดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีเจียให้นิดนึงด้วย ประมาณนี้ นะคะ วันนี้หนูก็เยอะไม่ได้เพราะว่าน้ำมูกไหล <laughs> น้ำมูกไหลนะขอบคุณคุณครูสิทธิรัตน์นะคะ ประมาณนี้ ท่านใดยังไม่มีแล้วก็อยากมีสักพื้นหนึ่งนะ ต้องต้องมีครอบครองแล้วต้องเป็นผ้าไหมที่สวยแล้วเราครอบครองนะคะ บางทีผ้าไหมมีหลากหลายที่กระบวนการผลิตไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ท่านก็ลองซื้อที่นู้นราคาเบาแล้วมาเทียบดูของบ้านสวายท่านจะรู้ว่าท่านชอบแบบไหน บางทีอาจจะไม่ชอบแบบเราก็ได้แต่ที่ผ่านมาสองปีกว่าแล้วนะคะ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชอบของเรานะคะ อีกจุดศูนย์เก้านี่เราไว้เผื่อคนที่ไม่ชอบงานผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนชอบผ้าฝ้ายชอบอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ น้ำมูกไหลแล้ว น้ำมูกไหลแล้ววันนี้ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะพอแค่หอมปากหอมคออยู่นานไหมคะเวียนหัว <laughs> ไม่สบาย ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยอับหนุน <laughs> ขอไปค่ะช่วยอุดหนุนชุมชนงานชุมชนของเรานะคะ ทุกการสนับสนุนเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะคะทำให้กลุ่มคุณยายกลุ่มแม่ค้ากลุ่มอะไรได้ได้มีงานทำนะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการสละเวลามาชมนะคะ ขอบคุณเจริญบ๊ายบาย